สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
จักรพรรดินีปีศาจลีตาขณะที่เธอจ้องไปที่ถังโอเหรนในขณะที่ขุมพลังแห่งห้วงลึกมากมายที่อยู่ข้างหลังเธอไม่สามารถช่วยสับเปลี่ยนอย่างกระสับกระส่ายได้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาให้ความสำคัญกับชีวิตของพวกเขามากพวกเขาเป็นตัวแทนของระดับความลึกที่แตกต่างกันหากพวกเขาถูกฆ่าตายจริงๆก็หมายความว่าชั้นที่พวกเขามาจะถูกกำจัดออกไปโดยสิ้นเชิงจะต้องใช้พลังในปริมาณที่เหลือเชื่อเพื่อสร้างชั้นขึ้นมาใหม่อีกครั้งหากพวกเขาหวังว่าจะสร้างมันขึ้นมาใหม่มิติห้วงลึกจะต้องพักผ่อนและพักฟื้นเป็นเวลานานเมื่อถังหลินทำลายชั้นในมิติห้วงลึกสองชั้นในอดีตมิติห้วงลึกใช้เวลานานมากในการสร้างใหม่ยิ่งไปกว่านั้นระดับของมิติห้วงลึกที่เหลือได้รับการพัฒนาอย่างช้าๆเป็นเวลาหลายปีกว่าจะมาถึงสถานะปัจจุบันในทางกลับกันมิติห้วงลึกได้รับความเสียหายอย่างมากเนื่องจากการสู้รบครั้งใหญ่ผู้นำของชั้นสองถูกสังหารโดยเจ้าหญิงมังกรเงินกูเย่นาจากนั้นแหล่งชีวิตของพวกเขาก็ถูกหอกมังกรเงินกลืนกินเป็นผลให้พวกเขาไม่สามารถกลับไปที่มิติห้วงลึกเพื่อฟื้นคืนชีพด้วยเหตุนี้ชั้นของมิติห้วงลึกสองสามชั้นจึงระเบิดและถูกทำลายอย่างสมบูรณ์สิ่งนี้จะต้องใช้เวลานานมากในการสร้างใหม่ถ้าคำแนะนำของถังหลินถูกนำมาใช้เส้นทางสู่ห้วงลึกของพวกเขาจะถูกปิดป้องกันไม่ให้พวกเขากลับไปในการต่อสู้สามรอบถัดไปสิ่งนี้จะทำให้พวกเขาถูกฆ่าโดยมนุษย์หากมิติห้วงลึกยังคงสูญเสียมากเกินไปมันจะสั่นคลอนฐานรากของมิติห้วงลึกทั้งหมดพวกเขาไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าที่มิติห้วงลึกจะฟื้นตัวจากสิ่งนี้ดังนั้นผู้นำแห่งห้วงลึกจะยินยอมเต็มใจเช่นนั้นได้อย่างไรจักรพรรดินีปีศาจลีตาของเธอได้พูดด้วยน้ำเสียงทุ้มว่าเจ้าค่อนข้างฉลาดมันไม่ใช่การตัดสินใจของข้าข้าจะต้องหารือกับพวกเขาก่อน ขณะที่เธอพูด เธอสร้างหน้าจอแสงสีม่วงสีทอง ด้วยการโบกมือของเธอ มันป้องกันเธอและผู้นำหลายคนจากห้วงลึกดังนั้น พวกเขาจึงสามารถพูดคุยกันเป็นการส่วนตัว โดยที่มนุษย์ไม่สามารถฟังได้ ผ่านหน้าจอที่มีแสงสว่างทางโอเรนสามารถเห็นได้อย่างคลุมเครือว่าจักรพรรดิและราชาแห่งห้วงลึกมีปฏิกิริยาทางอารมณ์ตั้งแต่เริ่มต้น จักรพรรดินีปีศาจกำลังพูดโดยหันหลังให้ เขาไม่รู้ว่าเธอกำลังพูดอะไรกับพวกเขา แต่ผู้นำในห้วงลึกค่อยๆสงบลง พวกเขาหันหน้าเข้าหาการแลกเปลี่ยนสายตาที่น่าอึดอัดใจทีละคน พวกเขาแสดงอารมณ์แปลกๆมากมาย รวมถึงความโกรธ ความลังเลใจและความกลัว ใช้เวลาไม่นานก่อนที่ดวงตาของผู้นำที่ห้วงลึกเหล่านี้จะเผยให้เห็นว่าในที่สุดพวกเขาก็สงบลง แต่ทว่าพวกเขายังแสดงความเกลียดชังอย่างสุดซึ้ง เมื่อมองไปที่ด้านข้างของถังโอเหรน ราวกับว่าพวกเขามีเจตนาร้ายต่อมนุษยชาติ หน้าจอแสงสีม่วงสีทองเปิดขึ้น และจักรพรรดินีปีศาจหรี่ตาเล็กน้อย ขณะที่เธอมองไปที่ถังโอเหรนและพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มว่า เรายอมรับเงื่อนไขของเจ้า เราจะปิดผนึกทางเดินสู่ห้วงลึกไว้ชั่วคราว นอกเหนือจากสิ่งมีชีวิตในห้วงลึกที่มีอยู่แล้ว จะไม่มีสิ่งมีชีวิตในห้วงลึกตัวใหม่ปรากฏขึ้น ก่อนการต่อสู้ครั้งนี้จะสิ้นสุดลง นอกจากนี้ หากพวกเขาตาย พวกเขาจะไม่สามารถหลบหนีและกลับไปยังทางเดินสู่ห้วงลึกได้อีก ไม่ว่าเจ้าจะรับเอาพลังจากห้วงลึกของเขา หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับเจ้า ถังเหรินรู้สึกหนาวสั่นในใจ ผลจากการสนทนาของจักรพรรดินีปีศาจเป็นสิ่งที่เขาหวังไว้อย่างแน่นอน แต่ทว่าพวกเขาได้ข้อสรุปเร็วเกินไปใช่ มันเกิดขึ้นเร็วเกินไป นี่เป็นเรื่องสำคัญที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของผู้นำแห่งห้วงลึกมากกว่า สิบห้า คน มันคงเป็นการบดขยี้มิติห้วงลึกทั้งหมด หากพวกเขาถูกฆ่าตายอย่างน้อยที่สุด มันจะทำให้มั่นใจได้ว่ามิติห้วงลึกจะไม่โจมตีทวีปโต้หลัวในอีกไม่กี่พันปีข้างหน้า ในกรณีนี้การพูดคุยทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องสำคัญดังกล่าว ใช้เวลาไม่ถึง สองถึงสาม นาที จักรพรรดินีปีศาจได้โน้มน้าวให้ผู้มีพลังอำนาจในมิติห้วงลึกจำนวนมากยอมรับเงื่อนไขนี้แล้ว จักรพรรดินีปีศาจไม่ใช่แม้แต่ผู้นำที่ต่ำต้อย ต้องมีเหตุผลเบื้องหลังเรื่องนี้มิฉะนั้น จักรพรรดินีปีศาจจะโน้มน้าวผู้มีพลังอำนาจมากมาย จากห้วงลึกได้อย่างไร ไม่ว่าในกรณีใด การต่อสู้กำลังจะเริ่มขึ้นดังนั้น จึงไม่มีประเด็นที่จะพยายามคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อไป ในช่วงเวลานั้น มันจะดีกว่าสำหรับเขาที่จะเลื่อนไปก่อน แล้วค่อยโฟกัสไปที่การชนะการแข่งขัน ขุมพลังแห่งห้วงลึกทั้งเก้าที่เดินออกมาจากด้านข้างของจักรพรรดินีปีศาจบินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ชายที่มีใบหน้าแดงราวกับอินทผลัม มีดวงตาที่สั่นไหว เขาดูมั่นคงราวกับภูเขา ราชินีแห่งความมืดและราชินีผึ้งอยู่เคียงข้างเขา ในขณะที่ราชาแห่งห้วงลึกที่เหลือหกคนอยู่ข้างหลังพวกเขา ในด้านของสหพันธ์หัวหน้าหอเทพสงครามพรหมยุทธ์ข้ามฟ้ากวนเย่ก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆพร้อมกับหอกข้ามฟ้าในมือของเขา เทพสงครามที่เหลือทั้งแปดตามหลังมาติดๆอาจกล่าวได้ว่านี่คือกลุ่มผู้เข้าแข่งขันที่น่าเกรงขามที่สุดที่หอเทพสงครามสามารถสร้างได้ในเวลานั้นการแสดงออกของกวนเย่นั้นสงบแม้ว่านี่จะเป็นการต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตายแต่เขาก็ไม่แสดงการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์เทพสงครามคนอื่นสงบผิดปกติราวกับว่านี่เป็นเพียงการต่อสู้ธรรมดาสำหรับพวกเขา เฉพาะคนที่คุ้นเคยกับหอเทพสงครามมากจะรู้ว่าบทเรียนแรกที่สอนสมาชิกคือความสงบคุณสมบัติพื้นฐานของเทพสงครามทุกคนคือความสามารถในการไม่ถูกรบกวนแม้ว่าภูเขาไทซานจะพังทลายลงมาต่อหน้าต่อตา ยิ่งพวกเขามีส่วนร่วมในการต่อสู้ชีวิตและความตายมากเท่าไหร่พวกเขาก็ยิ่งสามารถเข้าสู่สภาวะสงบการทำเช่นนี้เท่านั้นที่พวกเขาจะสามารถใช้ความสามารถที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในเวลาที่สำคัญที่สุดดังนั้นผู้ที่คุ้นเคยกับหอเทพสงครามจะรู้ว่าเทพสงครามสงบลงเท่าไหร่ความสามารถในการต่อสู้ของพวกเขาก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นพวกเขาอยู่ในรูปแบบที่สุดยอดเมื่อผู้เข้าร่วมทั้งหมดอยู่ในที่เกิดเหตุทั้งสองฝ่ายก็ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าในเสี้ยววินาทีพวกมันสูงมากกว่า หนึ่งพัน เมตรในขณะเดียวกันนักสู้คนอื่นๆจากทั้งสองฝ่ายค่อยๆถอนตัวอาจกล่าวได้ว่านี่เป็นการต่อสู้ที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ของทวีปโต้หลัว นอกเหนือจากการต่อสู้ของเหล่าทวยเทพเป็นการประลองเก้าต่อเก้าครั้งยิ่งใหญ่ที่จะชี้ชะตาของทั้งทวีป ถังเหรินมีท่าทางเคร่งขรึมเขายังคงครุ่นคิดถึงเหตุผลที่จักรพรรดินีปีศาจยอมรับเงื่อนไขของเขาอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกันมือเล็กๆนุ่มๆก็เข้ามาในฝ่ามือของเขาสัมผัสที่นุ่มนวลราวกับหยกและนุ่มนวลราวกับสำลีฝ่ามือของมันปล่อยความอบอุ่นในขณะที่มันจับมือเขาอย่างอ่อนโยน ถังเหรียญตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นเขาก็หันศีรษะไปด้านข้างเพื่อดูกูเย่นาโดยเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น กูเย่นาไม่ได้มองเขาแต่ติ่งหูที่แดงขึ้นเล็กน้อยของเธอเผยให้เห็นความเขินอายของเธอนี่เป็นครั้งแรกที่เธอแสดงความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดาระหว่างพวกเขากับผู้คนมากมายแม้ว่าความสนใจของทุกคนจะจับจ้องไปที่สถานการณ์บนท้องฟ้าในขณะนั้นและไม่มีใครสังเกตเห็นแต่ก็ยังคงเป็นฉากที่หายากอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ คลื่นแห่งความอบอุ่นพุ่งเข้าสู่หัวใจของทางโอเหรนและความไม่แน่นอนทั้งหมดของเขาก็หายไปอย่างสิ้นเชิง สำหรับเธอสำหรับสหายของเขาสำหรับทวีปโต้รัวทั้งหมดเพื่อความอยู่รอดสำหรับช่วงเวลานั้นและบางทีแม้แต่อนาคตอันสดใสที่จะมาถึงในไม่ช้าและสำหรับโอกาสที่จะมองหาโอกาสของเขาและสำรวจความลึกลับของจักรวาลเขาต้องชนะศึกในครั้งนี้ไม่ว่าจักรพรรดินีปีศาจจะมีแผนการมากมายเพียงใด เธอจะทำอย่างไรเมื่อต้องเผชิญหน้ากับอำนาจเบ็ดเสร็จตราบใดที่ทางโอเรนมีกูเยนาเคียงข้างเธอเขาจะก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญไม่ว่าจะมีอุปสรรคใด เขากำหมัดแน่นโดยสัญชาตญาณและจับมือที่เหมือนหยกไว้ในฝ่ามือแน่น ทางโอเรนยิ้มจางๆและข้างๆเขาใบหน้าของกูเยนาก็ฉีกยิ้มเหมือนกันเธอหลงทางไปนานแล้วที่เธอยิ้มแบบนั้นในที่สุดเธอก็แสดงออกในลักษณะนี้เมื่อพวกเขาเผชิญหน้ากับศัตรูที่น่าเกรงขามเหล่านี้ด้วยกัน ในที่สุดเธอก็สามารถต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเขาได้อย่างสมเหตุสมผลเธอรอคอยการมาถึงของช่วงเวลานี้มานานเกินไปแล้วบนท้องฟ้าผู้มีพลังอำนาจทั้งสิบแปดคนจากทั้งสองฝ่ายค่อยๆแยกออกจากกันและรักษาระยะห่างจากฝั่งของตนเองด้วยอันดับของพวกเขานักรบเหล่านี้ทุกคนมีพละกำลังมหาศาลเป็นผลให้ความสามารถของพวกเขาจะสร้างเสียงก้องในระหว่างการต่อสู้อย่างแน่นอน ไม่มีผู้ตัดสินในการต่อสู้ครั้งนี้ชีวิตและความตายเท่านั้นที่จะตัดสินผลลัพธ์ พรหมยุทธ์ข้ามฟ้ากวนเย่ยกหอกศักดิ์สิทธิ์ข้ามฟ้าของเขาช้าๆและชี้ไปที่ด้านข้างของศัตรูเขายืนอยู่ตรงข้ามกับชายชราชายชราหลีตาของเขาเล็กน้อยได้เห็นแสงเรียบหรี่ในรูม่านตาของเขามันเป็นแสงสีเหลืองที่น่าสยดสยองอย่างยิ่งที่ทำให้ผู้ที่พบเห็นตกอยู่ในภวังค์ เขาโบกมืออย่างกระทันหันเพื่อส่งผู้มีพลังอำนาจจากห้วงลึกจำนวนมากที่อยู่รอบตัวเขาพุ่งไปข้างหน้าเกือบพร้อมกัน แสงวูบวาบในดวงตาคู่หนึ่งของราชินีผึ้ง ลำแสงเย็นอันน่ากลัวพุ่งตรงไปยังขุมพลังมากมายของหอเทพสงครามลำแสงนี้พวกมันเป็นลำแสงสีฟ้าที่ละเอียดเหมือนเม็ดฝนที่โปรยปลายพวกมันเดินทางเร็วกว่าเสียงอันที่จริงรังสีแสงเย็นอันน่าสยดสยองเหล่านี้ไม่สามารถมองเห็นได้เว้นแต่จะมีคนให้ความสนใจอย่างใกล้ชิด ผู้คนที่เข้าร่วมการแข่งขันของหอเทพสงครามรวมถึงพรหมยุทธ์ข้ามฟ้าและคนอื่นๆในขณะเดียวกันวิญญาจารย์ประเภทควบคุมพรหมยุทธ์ปีศาจกูฉินโม่ซือหงกำลังลอยอยู่ในอากาศโดยนั่งสมาธิเขายังคงอยู่ด้านหลังโดยวางปีศาจกูฉินไว้บนตักของเขา นิ้วของเขาดึงสายเพื่อสร้างจังหวะอันไพเราะที่ระเบิดออกมาราวกับอัศวินในชุดเกราะที่ส่องแสงทุกจังหวะที่เปล่งออกมานั้นช้ามากแต่มีโทนเสียงที่ยาวและต่อเนื่องดูเหมือนว่าเพิ่งรั่นกองรบการโจมตีทุกครั้งทำให้เลือดของพวกเขาเดือดอย่างรุนแรงและสร้างแรงกดดันอย่างมากต่อทีมตรงข้าม ในทางกลับกันคลื่นเสียงที่มองไม่เห็นถูกสร้างขึ้นตามเสียงของกูฉินปีศาจคลื่นเสียงพุ่งผ่านเพื่อนของเขาและพุ่งเข้าหากลุ่มของแสงสีฟ้าที่ละเอียดคล้ายกับเส้นผมทันใดนั้นก็มีเสียงดังสนั่นหวั่นไหวในขณะที่ผมสีฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนระเบิดเสียงดังในท้องฟ้า ครั้งนั้นรุนแรงยิ่งกว่าการยิงปืนใหญ่วิญญาณก่อนหน้านี้ผมสีฟ้ามีขนาดเล็กกว่าไมค์ของผึ้งระเบิดแต่แรงระเบิดของพวกมันนั้นเหนือกว่ามากราชินีผึ้งไม่เคยใช้เทคนิคการต่อสู้เช่นนี้ตอนที่เธอต่อสู้กับกองทหารของมนุษยชาติก่อนหน้านี้นี่คือตอนที่เธอแสดงความสามารถที่แท้จริงในฐานะหนึ่งในสิบราชาผู้ยิ่งใหญ่ แม้ว่าท่วงทำนองของโม่ซือหงสามารถระเบิดส่วนหนึ่งของเส้นผมเหล่านี้ได้แต่ลำแสงสีฟ้าที่เหลือดูเหมือนจะไม่ได้รับผลกระทบจากการระเบิดพวกมันพุ่งเข้าหามหาอำนาจมากมายของหอเทพสงครามด้วยความเร็วเต็มที่มันเป็นการโจมตีหลายทิศทางในขณะเดียวกันขุมพลังแห่งห้วงฤกษ์จำนวนมากก็มาถึงอย่างรวดเร็วหลังจากที่แสงสีฟ้าถูกปลดปล่อยออกมาพวกเขาขัดขวางคู่ต่อสู้ด้วยการแสดงความแข็งแกร่งก่อน ที่ด้านข้างของพรหมยุทธ์ข้ามฟ้ากวนเย่พรหมยุทธ์ตะวันชี้ไปที่ท้องฟ้าด้วยมือขวาของเขาดวงตะวันดวงใหญ่เริ่มส่องแสงเหนือศีรษะของเขาทันที เขาปลดปล่อยทักษะวิญญาณอันน่าทรงพลัง ประกายไฟที่เรียงตัวกันหนาแน่นจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งออกมาจากดวงอาทิตย์ที่สว่างจ้าและกระจายไปทั่วลมที่ลุกโชนนั้นคล้ายกับชนวนที่จุดชนวนระเบิดมันระเบิดแสงสีฟ้านับพันบนท้องฟ้าทันทีทันใดนั้นความปั่นป่วนของพลังงานขนาดมหึมาก็เริ่มสร้างความหายนะไปทั่วท้องฟ้าคลื่นพลังงานระเบิดออกไปทุกทิศทุกทางพร้อมกันผลักผู้มีพลังอำนาจทั้งสิบแปดคนในสนามรบออกจากกันพายุพลังงานที่น่าสะพรึงกลัวทำให้ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าสีทองฉากที่น่าตกใจดูเหมือนจะทำให้พื้นที่แกนกลางส่วนใหญ่ของขั้วโลกเหนือสั่นสะท้านทางเรนมองไปที่จักรพรรดินีปีศาจที่อยู่ตรงข้ามเขาด้วยดวงตาที่ลุกโชนและเธอก็กลับมามองที่เขาด้วยเหตุผลบางอย่างที่ไม่ทราบสาเหตุเธอรู้สึกถึงความรู้สึกด้านลบที่ควบคุมไม่ได้พุ่งเข้าใส่หัวใจของเธอเมื่อเห็นทางเรนและกูเย่นาจับมือกันมันเป็นความอิจฉาการละครั้งหนึ่งเธอเคยคอเคลียร์สามีเช่นนั้นความสุขทั้งหมดของเธอถูกพรากไปจากเธอเมื่อเธอสูญเสียเขาให้กับถังซานเมื่อคิดได้เช่นนี้ความกระหายเลือดก็กอบกุมหัวใจของจักรพรรดินีปีศาจเธอหวังว่าเธอจะพุ่งไปข้างหน้าทันทีและฆ่าถังโอเหรนเพื่อที่เธอจะได้ล้างแค้นให้กับสามีของเธอ โชคดีที่อารมณ์ของเธอถูกระงับด้วยยาในขณะนี้ เธอได้กลับสู่ตัวตนปกติของเธอแล้ว ในอดีตบางทีเธออาจจะพุ่งเข้าใส่เขาโดยประมาท แม้ว่าถังโอเรนจะรู้สึกค่อนข้างกังวล เพราะข้อตกลงที่รวดเร็วของจักรพรรดินีปีศาจก่อนหน้านี้ แต่เขาสามารถเห็นได้ว่าทางเดินสู่ห้วงลึกนั้นกำลังปิดลงอย่างช้าๆ ด้านล่างพวกเขาเช่นเดียวกับที่ทำ หลังจากถูกกระสุนวิญญาณที่อยู่กับที่ทำลายสวรรค์โจมตี ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ แม้ว่าสิ่งมีชีวิตในห้วงลึกจะพยายามเปิดทาง แต่ก็ต้องใช้เวลา หากฝ่ายมนุษย์สามารถได้เปรียบพวกเขาก็จะมีเวลาเพียงพอที่ถังโอเหรนและกูเย่นาจะกลืนกินพลังงานจากห้วงลึกของพวกมัน อย่างน้อยที่สุดจักรพรรดินีปีศาจก็รักษาสัญญาจนถึงตอนนี้ ในขณะเดียวกันข้างหลังถังโอเหรนและกูเย่นา เล็กน้อยดวงตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมองมาที่พวกเขาอย่างโกรธจัด จนดูเหมือนว่าพวกมันเริ่มปะทุเป็นไฟ ฝูงชนที่เหลือกำลังเฝ้าดูการต่อสู้บนท้องฟ้าอย่างใกล้ชิด ยกเว้นเขา มีเพียงคนเดียวในสายตาของเขา เขาเฝ้าดูกูเย่นาต่อสู้กับราชาวิญญาณ และในที่สุดก็ฆ่าเขาหลังจากนั้น เขารู้สึกตื่นเต้นแทนเธอจากก้นบึ้งของหัวใจ เมื่อเธอปราบปรามราชาแห่งห้วงลึกมากมาย เขารู้สึกภูมิใจในตัวเธอมาก แต่ทว่าความหึงหวงอย่างรุนแรงเกิดขึ้นในตัวเขา เมื่อเขาเห็นกูเย่นาได้เริ่มวางมือของเธอบนฝ่ามือของทางโอเรน รู้สึกราวกับว่าไฟป่ากำลังเผาผลาญทุกส่วนในหัวใจของเขา เขานึกไม่ออกเลยว่าทำไมสถานการณ์นี้ถึงเกิดขึ้น เธอน่าจะเป็นผู้หญิงของเขา เธอเคยคบกับเขาแม้ว่าเชียนกูจางถิง จะพบว่ามีความสัมพันธ์พิเศษระหว่างกูเย่นาและทางโอเรน แต่เขาก็มักจะสันนิษฐานว่า เขาเป็นผู้ชายคนเดียวที่จับกูเย่นา โดยอาศัยภาพลวงตาในอดีตในขณะนั้นเขามีอะไรกับเธอ เพื่อดูอย่างช่วยไม่ได้ในขณะที่ถังโอเรนและกูเย่นา ยืนเคียงข้างกัน ดูเหมือนคู่ที่เข้าขากันได้ดีจัง ความอิจฉาริษยาที่รุนแรงในใจของเขา แทบจะทำให้เขาเป็นบ้า ไม่ไม่นาน่าต้องเป็นของข้า เธอเป็นของข้า เรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร หลังจากที่เขาพ่ายแพ้ให้กับถังโอเหรนก่อนหน้านี้ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว การเปลี่ยนแปลงยังคงเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่กูเย่นา ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้นำหอจิตวิญญาณคนใหม่ หอจิตวิญญาณมันเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับเขา แต่ทว่าความจริงก็ปรากฏต่อหน้าต่อตาเขา ทุกอย่างเคยเกิดขึ้นแล้ว ความหวังและความภาคภูมิใจเดียวในใจของเขา คือเธอเป็นผู้หญิงของเขา เขาตระหนักว่าเขาโง่เขลาเพียงใด เขาไม่เคยตัดขาดความสัมพันธ์ของเธอกับถังหลินเลยงั้นเหรอ เธอเป็นตัวแทนของหอจิตวิญญาณ แต่เธอก็ยังจับมือกับผู้นำของโรงเรียนสื่อไรเคอร์และสำนักถัง เธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร บนท้องฟ้า ท้องฟ้าแจ่มใส ของพรหมยุทธตะวันปะทะกับหางของราชินีผึ้งทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ ทั้งสองฝ่ายดูเหมือนจะจมอยู่ในทางตันชั่วคราว แต่มันก็จบลงในช่วงเวลาต่อมา เงาจางๆดูเหมือนจะถูกบีบออกจากพายุพลังงานที่เกิดขึ้นระหว่างการระเบิด มันพุ่งออกไปอย่างไร้เสียง และเดินไปด้านข้างในพริบตา มันกำลังเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งที่ไกลที่สุดที่ปีกซ้ายของหอเทพสงคราม ซึ่งเป็นเทพสงครามคนที่แปดหนานกงยี่อยู่ ภาพเงาลวงตาเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่เร็วมาก ราวกับเงาที่อยู่ระหว่างความปั่นป่วนของพลังงาน ในความเป็นจริง มันใช้ทักษะความสามารถในการขยายความปั่นป่วนของพลังงานในระดับหนึ่งด้วยซ้ำ ความเร็วของมันเกินกว่าจะเปรียบเทียบได้ เมื่อถึงเวลาที่หนานกงยี่ตอบสนองต่อสถานการณ์เงานั้น ก็กำลังเข้าใกล้เขาแล้ว หนานกงยี่สามารถบอกได้ว่าร่างที่อยู่ตรงหน้าเขา ไม่ใช่ร่างมนุษย์แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เหมือนตั๊กแตนตำข้าว มันยกมือขึ้นและฟันด้วยมีด รัศมีที่เฉียบคมอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ตัดช่องเปิดทันที ในการรับรู้ของหนานกงยี่เขารู้สึกราวกับว่าโลกของเขาถูกตัดออกเป็นสองส่วนด้วยการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามรู้สึกราวกับว่าโลกทั้งใบกำลังพังทลายลงทั้งสองข้าง มันเร็วแรงมากหนานกงยี่เป็นเทพสงครามที่มีประสบการณ์การต่อสู้มากมาย เขาอาศัยความสามารถของเขาในการได้รับตำแหน่งเทพสงครามอันดับที่แปด เสียงคำรามของมังกรดังออกมาจากภายในตัวเขา และทั่วทั้งร่างของหนานกงยี่ก็เปล่งแสงเจิดจ้าออกมา เขาไม่ได้สนใจแรงตัดที่ใกล้เข้ามา แต่เขาชกออกไปด้วยกำปั้นของเขา ขณะที่เขาเห็นนี่เป็นการกระทำที่ง่ายที่สุดที่เขาสามารถทำได้นอกจากนี้ เขาอาศัยการรับรู้ของเขาในการเหวี่ยงหมัด และไม่ได้ตัดสินจากการมองเห็น
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ